นะ
พี่เก่งคะ
อีก 5,000 5,000นะ
ฮะ
พี่เก่งลอง
โอ้เวรกรรมอะไรเนาะเราอะ
ดู เขาน่าจะไปของเขาเองเนาะ
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าเอาเดี๋ยว
ให้ถามวะ
ถามก็ดีนะ
หนูถามดีกว่าเนาะ
เลยเอา
เออเดี๋ยวก็จะหาว่าหนูไม่สนใจอีก
หนูถามดีกว่า
แล้วเอาแค่กระติก
พี่ว่าหนูถามดีกว่า
แค่กระติกเดี๋ยวดูถ้ามันลงสัก50 บาทหรือ100ก่อน
พี่พีจะเหาะหรือว่าพี่พีจะดำน้ำไปคะ
แม่ระวังระวังแบร์เรื่องนี้
พี่พีไปกี่โมงไปยังไงวันนี้
โอเคได้ ได้
ที่บ้าน
อ่า คืออย่างนี้
ป้า 25
คุณก้อยโทรแต่เช้าเลยถ้ามันเท่าไหร่โทรมารีบบอกเลยแล้ว
25 ตัวเหรอ เธอแพ้ฉันว่ะ ตอนนั้นพี่เก่งไปนับมันมีเท่าไหร่นะ
โอ้
โอเคจ้ะ
หมา
เยอะ
จ้ะ
ไอ้แมวพูดผิด25หรือ30ว่ะ
ไม่ถึงค่ะ
30 มั้ง ฮะ
แมวที่ ลองจอกอะนะ
เออ
มันตายจะหมดแล้วมันเหลือแค่7-8 ตัวเอง
ใช่ปะเนี่ย
เออนี่เดี๋ยวทำใหม่แล้วไปเลย
ไม่เดี๋ยวทำหมันแล้วมาไว้บ้านนี้
แล้วก็ไม่ให้เขาเลี้ยงมั้งเหรอ
เออ
หนูว่าเขาเลี้ยงแมวแมวเครียด
เมื่อกี้ 9,200
ก็เลยจ้าง
ให้เขาเลี้ยงแต่หมา
ใช่ไหม พ่อโทรไปถามปุ๊บขึ้นอีก50 บาทอีก เป็น9,250เลย บอกว่าจองเลยก่อนเลยได้ไหมก็
แมวไม่ได้หายไปไหนคะแมวมันวนมาอยู่บ้านเราแทนค่ะชื่อสปิง
ไม่ได้
เดี๋ยวจะไปลากเหล็กนะ
โทรหาเขา
ข้างบ้านเนี่ย
ไปลากเหล็กรู้จักไหมลากเหล็ก
ข้างบ้านเนี่ย อะไร
ลากเหล็กรู้จักไหม
ลากทำไมให้แมวหนี
อ้าว ใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือจุ่มเอาแมวเข้ากรงแล้ว
เดี๋ยวไปเปิดกรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลกมาก
เดี๋ยวจะไปเปิดกรงแล้วก็เอาเหล็กลากแก๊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 ก
มีลูกโป่งหนึ่งตัวข้างในนู้น
ส่งของให้ด้วยนะครับ
แล้วก็
ยุ่งมากเลย
อยู่โรงพยาบาล แล้วก็สฟิงค์เรามีกี่ตัวนะข้างๆบ้านเนี่ย
5 ตัว
5ป่ะเออแล้วก็แมวดำที่จุ่มอีกเหลือต่อ2ตัวหรือตัวหนึ่งนะ
ตอนนี้เป็น3 ตัวแล้ว
อ่ะที่เก็บที่คนเอามาปล่อยเหมือนกัน2ตัวแล้วก็เพิ่มเมื่อวานอีกเป็น 3 ตัว
ที่มาตอนนี้ นั่นก็ลูกมันเหมือนกัน2 ตัวยังไม่ได้ทำมันเลย
ก็คือ อยู่ดีมาจากไหนไม่รู้2 3ตัว แล้วก็สฟิงค์ก็5แล้วข้างบ้าน เป็นเท่าไหร่8แล้วเบไอ้ลูกโป่ง ไอ้ลูกอมในนู้นอีก
ลูกโป่ง
เออลูกโป่ง ลูกอมตุยไปแล้วป่ะเนี่ยใช่ไหม
ลูกโป่ง ลูกอมไม่มีแล้ว
ลูกโป่งอยู่ข้างในห้องนู้นอีก1 ตัว
ลูกอมไปนานแล้วตั้งแต่อยู่นู่นคาซิโอนู่น
เป็น9ตัว คุณยายตายไปแล้ว
อยู่ที่หนองจอกน่าจะไม่ถึง 8 ตัวหรอก
9 ตัว โรงพยาบาลอยู่กี่ตัว
10เนาะตอนนั้นไปนับ15อีกตัว
อืม
9ไอแมมอีกตัวหนึ่งเป็น
เองเนาะตอนนั้นเนาะ
10 กว่าตัว
10
ตอนนี้เนี่ยอยู่ได้หลายตัวตั้งแต่นับมา3
10
ตัว 4 ตัว
มีโอ้โหมีอีกหลายตัวมีไอมังกรมีไอตัวสีส้มมีเศรษฐีอยู่โรงพยาบาล
เดี๋ยวจัดให้วันนี้ครับ
เธอมันเยอะมากจริง มันปวดหัว คือแค่บอกว่าหยุดเอามาปล่อยก่อนเนาะ คือหน้าบ้านปักป้ายไว้ว่าห้ามให้อาหารสัตว์น้ำเดี๋ยวจะเขียนว่าห้ามปล่อยสัตว์เหมือนกัน
เออมาเขียนไว้ได้ไหม
ห้ามเอามาปล่อยนะคะ
เอาสัตว์มาปล่อยที่ไม่
ฮัลโหลครับพี่บอล
บุ๋มเองก็มีภาระ
พี่บอลค่ะเออถึงยัง
แต่ดูแล้วเขาไม่น่าจะมาเองหรอก
ทำหมันอีก ใช่เพราะมันร้องหาแม
เขาไม่น่าจะเลือกถูกบ้าน่นะ
เขาฟังให้ถามในไลน์เขาฟังถามในไลน์ทางไลน์
หนูว่าเขาเลือกบ้านเลยแหละ เขาไม่ได้เลือกถูกบ้าน
หมายถึงว่าถ้ามาเองแมวไม่น่าจะมาถูกบ้านหรอก
เขาฟังเขาฟัง
จริง
เลือกที่จะปล่อยใช่ไหม
อืม
แล้วที่อยู่ที่หาเบอร์
เพราะมันยังไม่นี่เลยค่ะพี่มัน
เองไปกับผมอ่ะ
ติดคนน่ะหนูว่ามันน่าจะแบบแมวมัน
ทับแตกครับเมื่อกี้ ใช่หรอ ทับแตกอุ๊ยพี่เก่งอย่าลืมพี่เปิ้ล พี่จุ๋มมีนั่นพี่เปิ้ลนี่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะเปลี่ยนไลน์แล้วไม่มีพี่เปิ้ลแล้ว
ฮะ เอาเหรอ
เออพูดอย่างนี้
เดี๋ยว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนโทรศัพท์ไม่มีแล้ว
เพราะว่ามันจะต้องไปอีกแล้วอ่ะทางนั้น
แล้วก็ไปยังไง
เดี๋ยวหนูส่งคอนแทค
ไหวของ
ของพี่อีกคนนึงให้หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยุ่ง
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องผม พี่มอลลี่บอกอะไรของมันเนี่ยโทรศัพท์สองข้างมันเป็นไรเป็นบ้าปะเนี่ย
มาเขาได้คุยกับเราเขาไม่คุย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แอนเดี๋ยวแอนจัดการ
พี่เปิ้ลคะพอดีว่าวันนี้หนูยุ่งมากเลยเดี๋ยวหนูให้พี่เก่ง ที่เป็นพี่ของพี่ที่อยู่กับหนูอะค่ะเขา
ทนไม่ไหวเว้ยเห็นแล้วมันทนไม่ไหวว่ะ
add พี่เปิ้ลไปได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปจัดการ
เข้าใจป่ะ ขึ้นจนแบบนี้
คุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพี่เปิ้ลจะได้ไม่ต้องรอหนูค่ะ
เอาอันนี้เอานี่กระเป๋านี่อะไรก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่เก่งเดี๋ยวหนูส่งพี่เปิ้ลให้แล้วพี่เก่งทักไปหาเขาเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เคลียร์เรื่องนี้แล้วก็พยายามให้ของไปพร้อมเราพร้อมแบบว่าไปถึงไล่ๆกันให้เราไปถึงก่อนแป๊บหนึ่งก็ได้
ของอะไรคะ
ที่ร้านพี่เปิ้ล
อ๋อโอเคอ๋อพี่เปิ้ลข้าว
จ้ะ
ใช่ พี่เปิ้ลโอเค
เพราะตอนที่วันถึงแล้วยังไม่มีคน standby
โอเค
ต้องโทรหาเขาฟัง สวัสดีครับเก่งจากน้องแก้มบุ๋มครับ
เร็วมาก
อืม
เร็วเกินพี่เก่งคะหนูรบกวนพี่เก่งย้ายไฟได้ไหม
ได้
ขอบคุณค่ะ เธอรอดูเลยแต่ว่าฉันจะไปชิวๆอยู่ตามข้างหลังอะ ให้เขาไล่กันไปเลยนึกออกไหม
ย้ายมาตรง อยู่ที่จุด
ฝั่งนี้ค่ะใช่ไหมพี่บอลลี่เอาฝั่งนี้เนาะ
ใช่ได้
ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเข้านี้มันชนพี่บอลลี่พอดี
อ๋อโอเค อืมแล้ว
แต่ฉันไปเป็นแดนเซอร์อยู่ข้างหลัง พี่บอลลี่เขาก็ไปบ่อยนี่ใช่ไหม
ที่ไหน
บ้านชาลีอ่ะ
โอ้ยสองสามครั้งเอง
สองสามครั้งเพราะว่าพี่บอลลี่ไม่เคยว่างไงคะ
พี่บอลรีบแข่งได้ไหมครับ
ไม
เรามั่นช่างมือทองไง
โอ้ยไม่ ไม่
แสงได้ไหมฮะ
ชงเข้มด้วยนะ
ให้เก่งชี้ปักปักได้นะครับ
<coughs>
ได้ได้ได้โอเคครับ
หรือว่าเราจะมีฉากพระเอกกับนางเอกจีบกัน เอาไหมเธออยากได้อะไรเธอเล่าสิ เธอบอกฉัน เดี๋ยวฉันจะได้จัดการให้ เอาไหม เรื่องชงอะถนัดอยู่ เอาหนักๆ <laughs> ป้อนเย็นให้เขาจีบกัน จีบกันทุกวันค่ะ ใช่ป้าเขาก็จีบกันทุกวันอยู่ละ พี่พีไม่ต้องสื่อนะพี่พีน่าจะยืนอยู่เฉยๆหัวเราะ <laughs> แบบ <laughs> หนูตลกอ่ะ ใครอ่ะ
ช่างผมวิหารเพิ่งเสร็จ
วิ่งงานเพิ่งเสร็จเหรอคะ
วิแรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เปิดไลฟ์ไว้อยู่นะพี่โอ
หอมไหมคะ
พี่บุ๋มสวัสดีค่ะ
ให้เขาจีบกันพอ
โอ้โห
มา
ของอ่ะ
เรื่องซื้อเป็นหน้าที่ของดอม
ถึงก็ถึง มาถึงก็เลย
สวัสดีค่ะพี่เกียวสวัสดีครับ
สวัสดี
ก็แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
มาถึงมันไม่แก่ไปหลวง
แรงมาก นี่เขาไลฟ์สดอยู่
ชงเข้ม
พี่บุ๋มไปนี่ใช่ไหม
ไปชาลีค่ะ
ไปชาลีใช่ไหม
ส่ง
ไปเย็นนู้นน่ะ
เดี๋ยวหนูให้ดูก่อน เพราะใช่แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะได้เกงอื่นก่อนไงเดี๋ยวหนูไป
อ๋อ
เพราะว่าหนูไม่ได้ทีมงานคุณภาพหนูมีกันอยู่ไม่กี่คน บุ๋มจุ๋มเก่ง
ของเยอะขึ้นกว่าเดิมไหม
น้อย
แม่
น้อยลงสิ
ลง
แม
เออแต่ฝั่ง่นู้นแต่ฝั่งนู้นมันเยอะ
ของบิว
อ๋อ โอ
มันมีอ้ยู่
นี่ของหนูใส่ตัวนี้
แต่ของฝั่งนี้นึงเอียกไปนิดนึง
อืม feel น่ารักแล้วกันเนาะ
แล้วก็กางเกงตัวนี้แหละ เอาติดกิฟเกิบไหมล่ะหนูมีกิฟสีสีอยู่อะ
อืมเออเอากิฟต์มาติดเอาอะไรอย่างเงี้ย
มาถึงอก
สงสารพี่พีทก็รู้ว่าจริงพี่พีทไม่น่าจะพูดรู้เรื่องละ ตะกร้าพร้อมไหมเมื่อคืนหนูนั่งทำตะกร้าอยู่
แต่ก็ต้องฉ่ำ
แบ่งค่าคอมไปให้ฉ่ำ แบบฉ่ำ
ฉ่ำเลยเหรอ
นั่งคิดจนเครื่องคิดเลขหนูนึกว่าหนูเป็นไอ้นี่ละ นักบัญชี
เจ้าหน้าที่บัญชี
แล้วก็เป็นคนออกแบบ ออกแบบออกแบบออกแบบ แล้วก็เป็นการตลาดจัดโปรจัดโปร ฝากแกงแกงพี่ปูง่ายกว่าจริงๆ ขายอะไรบ้างวันนี้เหรอคะ
ถึงกี่โลแล้ว
วันนี้มีเปิ
คะ
ดผลิตภัณฑ์ใหม่
สอง
แต่ว่าของมีอยู่แค่นิดเดียว
โอ้เธอเคยกินยังไฟเบอร์ที่นางกินอ่ะ
ดีนะ
อันไหน
ไม่รู้ว่าที่นางให้ฉันมาสองซอง
อ๋อ ไม่หนูจะไม่เคยกินหนู
โอ้แล้วฉันกินเยอะแต่ฉันไม่รีคู่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนพี่ปูโดนแกงใช่หรอ
ที่มันไม่ทานตอนนั้นนะ ให้เราทาน
พี่จุ๋มเอามาหยอดยานะ
แต่พี่ปูเขาเป็นคนเต้นน่ารักนะ
พี่จุ๋มเอามาหยอดยามันดี
หนูไปเต้นที่ล่าสุดที่หนูเต้นกับเขาอะ เวลาเขาเต้นอะเขาเต้นน่ารักอยู่นะ ตูดเขาดุกดิกอะเขาตลกอะมันปุ้ง
เออ
พี่บุ๋มต้องให้ไอ้นี่เขาหนึ่งกลุ่มก่อนเขาจะเต้นน่ารักมาก
ปุ้งอะ ให้เลยอ๋อ
เนี่ย
เลยเหรอ
หนึ่งกลุ่ม
หนึ่งกระป๋องเหรอ
ตายละ
หนึ่งแคน
แปลกๆละ
ใช่
อะไรนะ
แต่ยายจุ๋มอะช็อตเลยเดี๋ยวยายจุ๋มต้องโดนสักไอ้นี่
วันนี้พี่จุ๋มต้องเข้านะ
อะไรนะ
เดี๋ยวปิดเสียงไมค์ก่อนนะ
ทำไมนะ
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุ่มอะไรนะ
มาแล้วพ่อ
นะ
เดี๋ยวก่อน
มาแล้ว
จะไปกินสักเป๊กหนึ่งคุณ
พ่อบอกที่เอาให้หน่อย
อุ้ยเสียงอย่าพูดอย่างนั้น
ต้อง
จะปิวไปนะ
ไลฟ์สดมันต้องใช้ energy
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไร้สติ
มันต้อง อืม
เลิกพูดเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยว TikTok หนูปิว
นี่พ่อปั่น
เอเนจีมันจะมาเลย
พี่พีจะพูดทันไหมไม่รู้เลย
รู้น่าจะพี่วีน่าจะเป็นวันยิ้ม day กับวันหัวเราะ day
ให้เขายืนอย่างนั้นแหละ
เออ คืนนี้น่าจะเป็นวันยิ้ม day หัวเราะ day
ก็ให้บุ๋มกับชาลีคุยกันสองคนขายกันสองคน
งั้นเอาอันนั้นไว้ก่อน งั้นพ่อตรงของพ่อนะครับ
ไอ้เก่ง เดี๋ยวเธอก็อยู่ทางนู้นวางน้ำไม่โดด
ช้อปปิ้งได้เลยนะคะ
อ๋อโอ้ดึงตัวนี้ให้ฉันหน่อยสิอ่ะดึงออกมา
นี่นะคะเอามือออกไปมันบังสินค้าค่ะ
โอ้ดึงตัวนี้ให้ฉันหน่อยสิ
แอนไป
เชิญ
ตัว
ไหนอ่ะ
ไม่
ลูกค้า
โบแดง
ได้ค่ะ
ทุกท่านนะคะนี่นะคะ
อยู่หลังบ้าน
ฉันอยากได้ตัวโบแดง
นี่นะคะเชิญนะคะทุกท่านค่ะ
วันนี้ยังไม่ได้ขายเอ้ยเดี๋ยวไปขายที่ตะกร้าเขาค่ะเดี๋ยวไปขายเอ้ยเดี๋ยวไปขายที่
สวยมากเลย
ของแน็กค่ะ
นี่เหรอ
เออดึงมาเลยดึงมาเลยตัวเนี้ย
ไม่ได้
เขาไม่รู้หรอก
ใจลายเกินพี่เอ้ยพี่มัลลี่
อืม ไม่ได้อุ้ย
หายากเกิน
ไอ้ตัวนี้ก็หายากนะกระจกอย่างนั้นฉันก็ไป
นี่มือเธอเลอะๆมาโดนหน้าน้องเขา
ตอนไหนคะโอ้มือกูข้างนี้ค่ะ
ระวังพูดไม่ทันกามิ
โอ้ตอนไหนนะข้างหน้า
ตลกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวยอดแตกเดี๋ยวให้พี่พีไปโดดน้ำดีกว่า
พี่บอกอันนี้
อันไหนคะที่รักโอเคขอบพระคุณครับ
น้ำ แล้วส่งของได้ถึงกี่โมง
สระตรงข้างหลังเลย
ใช่ปะ
สระนั้นเลยสระใหญ่อเนกา
ยอดแตกให้พี่พีกระโดดเอ๊ะหรือคนอยากเห็นฉันโดดลงน้ำมากกว่าน่าจะสะใจกว่า
แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ
<laughs> แต่ฉันว่ายน้ำไม่เป็นเขามีชูชีพอยู่แล้วบ้านแน็กอะใช่ไหม
เออมีชูชีพ
เอาไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอเลือกว่าเธอจะเอากอบอหรือพีท
แม่ไม่น่าจะเปิดช้อยนี้นะ
เขาโดนแน่ๆใช่ไหมจริงๆหนูก็คิด
อันนี้ ของไปส่งรอบแรกแล้วตอนนี้อาหารหมาจะให้เขาไปเลยหรือว่าอะไร
เฮ้ยประตูบ้านเขาสวยเนาะเดี๋ยวพี่
รอคุณบุ๋มไงรอคุณบุ๋มบอก
เพราะ
ทิ้งไว้ก่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะ หมายถึงว่าเอาอะไรนะ
คุณพี่เปิ้ลบอกจะไปส่งของให้รอเวลาหรือว่าไปได้เลย
เอ้า งงหมายถึง
ตอนแรกหนูบอกเดี๋ยวจะให้ไปพร้อมเราไปถึง
รอไปพร้อมหนู
อ๋อ
รอก่อนเพราะให้หนูไปก่อนเพราะว่าหนูยังไม่เจอไงเดี๋ยวให้หนูเจอก่อน โดดน้ำ
ขอตู้เย็นหน่อยนะครับ
โดดคู่ สงสารพี่พีทอ่ะเก็บคงความ เอ้ยเอาอันนี้ไปด้วยเอาไปเล่น
นี่คือหวี
เออพี่เก่ง
อ่า
เดี๋ยวไปทิ้งไว้ให้บ้านเขาให้เขาไปเล่นด้วย
นี่คือหวีเหรอ
เอาสีไป
ได้ค่ะ
เออเนี่ยเออนั่งนี่เลยกบ
เอาเรามีหลายสั้นนะเออเนี่ยเอาไป
เออนั่งตรงๆเลย
อ่ะ
เออไปให้เขาไปเล่นนู่นนะ เอาไปแค่แบบคัดไปสัก4 อันอะสีอะ ตลกว่ะ มีอะไรอีกที่นึกได้อะนึกไม่ออกละใช่เมื่อวานหนูคิดอยู่เนี่ย
จริงๆอันเนี้ยไม่ใช่หวีสางผมนะคะเป็นหวีเสียบธรรมดาใช้เสียบติดผมแบบพกพาไปไหนมาไหน หวีเสียบที่คนเสียบไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนู่นนั่นนี่
โอ้ โอ้ทำงานเยอะไป
ปั่นเป็ด
พ่อหมีแว่หวี
เออนะ ผู้เฒ่าบ้านเฮานะ มักเสียบหวีย่ำไปวัดไปว่าน่ะไหม
อุ้ยมีซาวแท็กอ่ะ
เออเนาะ
แปลให้ฟังหน่อยสิพี่โอ
ไม่เหมือนไหมคะแบ่งสัตว์เลี้ยงได้แมวดำเมื่อวานเลยให้จบ แน่พี่มีของมาฝากไว้ด้วยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเอาคืน
ฝากไว้เลย ฝากไว้เลยบ่
ไม่แล้วมาเอาที่เนี่ยคือไม่ได้แค่แม่มันไอ้ตัวมันกลับไปนะได้ลูกกลับไปพร้อมนะ
ได้ไม่มันเป็นตัวผู้มันก็ได้ภรรยากลับไป
แถมแล้วเขาไปเอาก็พี่เนี่ยเขาก็แถมภรรยาให้หนึ่งตัว
บานาน่าโบทก็ได้ ร้องไห้ก่อนได้ปะเกลียดน้ำกึก แต่ฉันทำได้นะ รู้แล้ว พี่เก่ง พี่โอพี่บอลลี่
ว่ามา
ลงคอนซีลเลอร์ก่อนเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวจะมาพูดต่อ
เออ ก็รู้แล้วเห็นลุกเนี่ยฉันก็เลยเหยียบออก
แล้วหันไปอ๋อคอนซีลเลอร์โอเคเดี๋ยวลงก่อน
ก็นึกว่าอ๋อ ก็นึกว่ารู้แล้วแล้วลุก
พี่เก่งคะ
ขา
เดี๋ยวมากระซิบหน่อย ให้เอาอะไรไปอ่ะ หนูรู้แล้ว
อะไร
มองตาหนู กระดาษก็ได้ เขียนให้
อ่ะไปเลยค่ะ